ฮีโร่แห่งไฮรู ผู้ถูกเลือกโดยดาบผนึกมาร เจ้าได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายและความทุกข์ยาก และได้พิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรต่อพรของเทพธิดาไฮเรีย ไม่ว่าจะผูกไว้กับฟากฟ้า ล่องลอยอยู่ในกาลเวลา หรืออาบแสงในเปลวเพลิงทไวไลท์ ดาบศักดิ์สิทธิ์นี้จะถูกผูกไว้กับวีรบุรุษตลอดกาล พวกเราสวดขอให้เจ้าได้รับการปกป้อง และพวกเราหวังว่าพลังของเจ้าและดาบจะเติบโตไปด้วยกันและรวมเป็นหนึ่ง หล่อหลอมและตีขึ้นจากกาลก่อน
มาฟังแล้วชื่นใจ เธอพูดอย่างกับว่าเราแพ้ไปแล้วยังไงอย่างนั้นเลย
ไม่ใช่ว่ามันเป็นไอเดียเจ้าเหรอ เจ้าเองนั่นแหละที่เป็นคนอยากที่จะกำหนดให้จัดพิธีสำหรับอัศวินอารักขาแบบยิ่งใหญ่ แล้วเจ้าดูสิ มันเป็นยังไงล่ะ แล้วถ้าเจ้าถามข้านะ ข้าคิดว่าพิธีนี้มันดูเกินเหตุไปนิด ข้าคิดว่าข้าคิดแบบเดียวกันกับเจ้าหญิงที่กำลังคิดเกี่ยวกับเจ้าพ่อหนุ่มนี่
โอ้ปล่อยมันเถอะ พ่อหนุ่มคนนั้นเป็นแบบอย่างที่ตอกย้ำความล้มเหลวของเธอ หรืออย่างน้อยนั่นก็คือสิ่งที่เจ้าหญิงคิดต่อเขา